ร่างของใครบางคนพุ่งชนเข้าที่แผ่นหลังกว้างของซากุยะเต็มแรง มันรวดเร็วจนแม้แต่เขาก็ตั้งตัวแทบไม่ทัน แรงปะทะส่งผลให้ร่างสูงใหญ่เซไปข้างหน้าหนึ่งก้าว สัญชาตญาณนักสู้ฉับพลันทำงาน ซากุยะง้างแขนขึ้นมาจะเล่นงานคนที่กล้าพุ่งเข้ามา แต่กลับต้องชะงักเมื่อพบว่าคนคนนั้นกลับกอดหลืบร่างของเขาแน่นราวกับปลาหมึก ซึ่งมันไม่ใช่การจู่โจมแบบที่เขาคิดเอาไว้เลย
เฮ้ย อะไรวะ
จู่ๆชายแปลกหน้าก็คว้าหมับเข้าที่กลางของซากุยะ ใช้แรงทั้งหมดที่มีบังคับให้เขาหันกลับมาเผชิญหน้าเต็มๆ ก่อนที่ริมฝีปากร้อนผ่าของอีกฝ่ายจะประกบลงมาบนริมฝีปากเขาอย่างจับจ้วง ดวงตาของซากุยะเปิดกว้างด้วยความตกตะลึง
ไอ้นี่มันบ้าหรือไงกล้าดึงคนอย่างเขาไปจูบเนี่ยนะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครกล้าทำแบบนี้กับซากุยะมาก่อน คนเมาคนนี้ไม่รู้จริงๆสินะว่าตัวเองกำลังยุ่งอยู่กับใคร แถมยังจูบรุนแรงเสียจนหลังของเขากระแทกกับผนังโถงทางเดิน แต่แล้วความตกตะลึงก็ค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกบางอย่างที่พลุ่งพล่านขึ้นในอก ไม่รู้ทำไมริมฝีปากอุ่นที่บดเบียดลงมา แม้จะขาดความนุ่มนวลแต่ทว่ามันกลับปลุกเร้าไฟปรารถนาในกายของยากุซ่าหนุ่มอย่างไม่น่าเชื่อ สัญชาตญาณดิบเถื่อนในตัวพลันถูกปลุกขึ้นมา ยากุซ่าอย่างเขาไม่มีทางยอมให้ใครมาลบเหลี่ยม ซากุยะตอบสนองจูบเร่าร้อนนั้นกลับไปอย่างดุดันไม่แพ้กัน มือใหญ่ที่เดิมตั้งใจจะผลักไสเปลี่ยนเป็นเลื่อนลงมารัดเอวบาง ดึงร่างของอีกฝ่ายเข้ามาแนบชิดจนไม่เหลือช่องว่าง
พบกับนิยายวายเอ็มเพกสุดร้อนแรง ผัวคนดือของยากูซ่าหน้าโหด ผลงานจากคุณนักเขียนเดมอนวี อ่านได้แล้วที่แอปพลีไลและสามารถอุดหนุนอีบุ๊กเรื่องนี้ได้ที่เมพราคา 299 บาท